MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Godlike Burger นะครับสำหรับเกมนี้เราก็จะได้รับบทเป็นเจ้าของร้านแฮมเบอร์เกอร์นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ร้านธรรมดานะมันจะเป็นเหมือนยานอวกาศนะครับเดี๋ยวตามรูปนี้เลยนะก็คือเราต้องคอยจัดสรรทรัพยากรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบขนมปังผักเนื้อต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับต้องคอยมาเสิร์ฟให้ลูกค้านะแล้วก็ในการทำแฮมเบอร์เกอร์นะครับของที่ร้านเนี้ยมันไม่ธรรมดานะครับมันจะมีวัตถุดิบลึกลับอยู่นะครับโดยเฉพาะชิ้นเนื้อแฮมเบอร์เกอร์นะครับอันนี้ผมขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูเลยดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะครับ New Game มาแล้วนะครับอันนี้ก็คือแบบฝึกสอนในการเล่นเกมนะครับเขาบอกว่าเราต้องทำแฮมเบอร์เกอร์ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับก็ดูได้จากทางซ้ายบนนะว่าลูกค้าต้องการใส่หัวหอมใส่มะเขือเทศอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องคอยทำตามด้วยนะ อาจจะคล้ายๆเกม Overcooked นะครับที่แบบหยิบชิ้นส่วนต่างๆมาผสมกันนะในการทำอาหารนะครับ แล้วก็บรรทัดล่างนะครับเขาบอกว่า แต่ละสายพันธุ์นะครับต้องการเนื้อที่แตกต่างกันนะคือในเกมนี้มันจะออกเป็นแนวไซไฟนิดนึงนะครับลูกค้าของเราก็จะมีทั้งมนุษย์ต่างดาวทั้งแบบเผ่าหนูเผ่าปูเผ่ากุ้งอะไรก็ว่าไปนะครับมันจะแนวไซไฟนิดนึงนะ เราก็ต้องหาชิ้นเนื้อที่เขาต้องการนะครับที่เขาชื่นชอบนะเอามาเสิร์ฟให้เขาให้ได้นะครับแต่ว่าในช่วงต้นนะครับเราก็ยังไม่รู้นะว่าเขาชอบกินเนื้ออะไรนะครับ ก็ต้องคอยสุ่มไปเรื่อยๆนะ ไปที่แบบที่2ครับ อันนี้เขาบอกว่าเราก็สามารถหยิบเนื้อหยิบขนมปังได้จากตู้เย็นนะครับพวกวัตถุดิบต่างๆนะหยิบมาเลยนะครับ แล้วก็ต้องเอาเนื้อไปทอดก่อนที่จะมาทำแฮมเบอร์เกอร์นะครับนี่ทอดเนื้อ แล้วก็อย่าลืมหยิบเนื้อออกมาด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเนื้อมันจะไหม้นะนี่ตามรูปนี้เลยนะครับ พอเราทอดเนื้อเสร็จแล้วนะครับก็เอามาผสมกันนะเอามาทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ทำได้จากในตู้เย็นนะครับแล้วก็ตัวโต๊ะตรงด้านล่างตรงนี้นะนี่เอามาวางเลยครับคล้ายๆ Overcooked เลยนะ แล้วพอทำแฮมเบอร์เกอร์เสร็จแล้วนะครับก็เอาไปใส่โต๊ะที่จองคิวนะโต๊ะออเดอร์นะครับว่าแบบเป็นเบอร์ไหน ก็คือสีเหลืองอันนี้นี่เองนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเราต้องเสิร์ฟแฮมเบอร์เกอร์ให้ทันเวลานะครับเพราะว่าไม่งั้นลูกค้าก็จะกลับไปนะแบบว่าไม่อยากกินแล้วนะครับลูกค้าไม่พอใจ แล้วก็ถ้าหากเราทำแฮมเบอร์เกอร์ที่ถูกใจลูกค้านะครับก็จะได้ทิปมาด้วยนะได้เงินเสริมมานะครับ อันนี้นะครับก็สามารถกดแท็บได้นะในการเหมือนเป็นโน้ตนะครับว่าแบบเผ่านี้ชอบกินเนื้ออะไรมีพฤติกรรมยังไงบ้างนะครับก็สามารถมาจดรายละเอียดได้เลยนะ นี่อันนี้ครับวิธีการหาเนื้อ <laughs> บอกแล้วครับมันเป็นเนื้อพิเศษนะก็คือเราต้องฆ่าลูกค้านั่นเองนะครับก็คือฆ่าลูกค้าเพื่อเอาเนื้อลูกค้ามาทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วก็ฆ่าลูกค้าอีกทีหนึ่งงงไหม <laughs> ผมว่ามันน่าจะปั่นๆดีนะเกมเนี้ย ก็ในการฆ่านะครับก็ใช้มีดฟันได้เลยนะกด spacebar ครับเกมนี้ใช้จอยได้ด้วยนะ ถ้าใครใช้จอยเล่นผมว่าก็น่าจะเหมาะดีนะครับมันน่าจะบังคับง่ายนะแต่นี่ผมก็ใช้คอมนะครับใช้คีย์บอร์ดในการบังคับอาจจะติดขัดนิดนึง แล้วก็นี้ครับสามารถวางกับดักได้ด้วยนะ นี่ตามรูปเลยครับมีปืนลูกซองยิงให้สลบแล้วก็เฉือนเนื้อเลย อันนี้ก็อย่าลืมซ่อนศพนะครับก่อนที่จะมีคนมาเห็นนะ พอเราฆ่าลูกค้าเสร็จนะครับก็จะมีเลือดเปื้อนนะต้องมาล้างทำความสะอาดด้วยนะครับเพื่อความเนียน แล้วก็อย่าฆ่าใครต่อหน้าคนอื่นนะครับ เขาก็จะไปแจ้งตำรวจได้นะ นี้นะครับสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้เก็บศพนะครับมันก็จะมีคนมาแจ้งนะครับสามารถแจ้งตำรวจแล้วก็มาจับเราได้ด้วยนะ แบบทำผิดกฎหมายนะครับกินเนื้อคนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เห็นไหมแจ้งตำรวจแล้วครับ อันนี้ก็ถ้าสมมติว่าเขาเจอเรานะครับตามวงแดงๆเนี่ยเขาก็จะมาทำร้ายเราเลยนะจะมาต่อยครับ แล้วก็ถ้าหากเราตายขึ้นมานะครับก็จะเป็นการจบเกมนะ ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ อันนี้ก็คือ UI ต่างๆนะครับว่าแต่ละอันแสดงอะไรบ้างนะก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็คือการซื้ออุปกรณ์นะครับวัตถุดิบต่างๆนะก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ อันนี้ก็ต้องมาจ่ายบิลด้วยนะครับจ่ายค่าเช่านะประจำวันแล้วก็สามารถ ติดสินบนตำรวจได้ด้วยนะครับเวลามีลูกค้ามาโทรแจ้งอะไรเงี้ยนะ <laughs> ติดสินบนได้ด้วยแฮะ อันนี้ก็สามารถเดินทางระหว่างดวงดาวได้ด้วยนะครับ มีเงินเยอะขึ้นมีชื่อเสียงเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการซื้อแล้วก็ติดตั้งกับดักต่างๆนะครับ อย่างเช่นในห้องน้ำนะครับมันจะเป็นหนวดหมึกนะเนี่ยก็สามารถมา รัดลูกค้าได้นะครับ แล้วเราก็ไปเชือดซะเลยนะอะไรประมาณนั้น ต่อไปเป็นการเก็บเงินนะครับสมมุติว่าถ้าเราไม่มาเก็บเงินเลยนะอย่างเช่นเรามีเงินเป็นหมื่นอย่างเงี้ยแล้วเราตายขึ้นมานะครับเงินก็จะหายหมดเลยนะไอ้ต้องเอาเงินมาเก็บในตู้เซฟนะครับ อันนี้คือเป็นการทำซอสหรือว่าน้ำยาต่างๆนะครับอย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะเขาจะทำเป็นซอสที่ทำให้ลูกค้าอยากเข้าห้องน้ำนะครับ เป็นวางยาง่ายๆนะครับวางยา อันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับใช้บันไดนะในการออกจากชั้นใต้ดินนะครับแล้วก็ไปเริ่มวันใหม่ โอเคมีเท่านี้เอง มาแล้วนะครับ Day 1 ภาพอย่างน่ารักเลยนะครับดูดิ ดูไปดูมานี่ก็เหมือน Overcooked เลยนะครับแต่ว่าตัวเรานี่แบบโอ้โหถือมีดเล่มเบ้อเริ่มเลยนะ <laughs> โคตรน่ากลัวลูกค้ามาแล้วครับ เหมือนเป็นเผ่าหนูนะ เผ่าหนูเผ่าตัวตุ่นนะครับอะไรประมาณนั้น มาสั่งแฮมเบอร์เกอร์แล้วจ้า เดี๋ยวลองทำดูดิ อันนี้แฮมเบอร์เกอร์ธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวมาในส่วนของเนื้อ เรามีเป็นเผ่าของเขาเองด้วยนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ มีเยอะสุด ไปทอดซะ แล้วก็หยิบขนมปังมาครับ มารอไว้ตรงนี้ น่าจะเพลินๆดีนะครับแต่ว่าถ้าใช้จอยน่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะ อันนี้ผมใช้คีย์บอร์ดนะครับ ไปสูบบุหรี่แล้วก็เข้าห้องน้ำ จริงก็สามารถเชือดได้เลยเนี่ยอยู่ตัวเดียว <laughs> แต่ลองใจดีก่อนนะครับโอเคสุกแล้ว ใส่เข้าไปครับ เสิร์ฟโต๊ะ1เรียบร้อย แต่ว่าเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ ลูกค้าคนที่2มาแล้ว เดี๋ยวทอดไว้ก่อนเลยก็ได้นะเพราะว่าเนื้อเราก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ ต้องหาเงินด้วยนะเกมนี้หาเงินไป จ่ายค่าเช่านะครับ ถ้าค่าอย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้เงินนะ <laughs> ได้แต่เนื้อไม่มีเงิน ได้เมนูค่อนข้างง่ายนะครับแฮมเบอร์เกอร์ธรรมดานะ ต่อไปคนที่2กำลังสูบบุหรี่อยู่โอเคเสร็จแล้วไปเล่นเกม ไม่ต้องเล่นมากินซะ กินพวกเดียวกันเองนี่แหละ เสิร์ฟไปแล้วนะครับ อะไรเขามาเล่นเกมอยู่อ่ะ ทีนี้กินอร่อยเลย <laughs> อร่อยไหมล่ะ กินเนื้อพวกเดียวกันเอง นึกถึงหนังอันนี้นะไอ้อะไรนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อคนป่ะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเนื้อคนซาลาเปาไส้คนอะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ยยังไงอันนี้ โอ้ยนี้ได้ครับกินเสร็จแล้วก็ขอคืน นี่เก็บศพครับ ปึ๊บแล้วก็ล้างเลือด ใช้วิธีนี้ก็ได้เนอะพอเสิร์ฟเสร็จได้ตังค์แล้วก็ได้เนื้อคืนด้วย มาฆ่าคืนนะ อันนี้ต้องการเป็นเนื้อแล้วก็หัวหอมด้วยนะครับ เอามาก่อน ใส่หัวหอมไว้ วางนี่ แล้วก็เนื้อทอด โอเค คนนี้ก็พอใจนะครับ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำสูตรเดิม <laughs> เก็บเก็บเก็บโอเค คนมันแบบมันไม่งงไงว่าทำไม แบบลูกค้าหายไปหมด <laughs> เข้ามาแล้วหายเข้ามาแล้วหายไม่มีลูกค้าออกเลย <laughs> เฮ้ยไม่เบาไม่เบา โอเคทันพอดีนะครับ เสิร์ฟเบอร์3ได้แล้วจ้า เบอร์4เบอร์เกอร์ธรรมดา เสิร์ฟก่อนแล้วกัน เบอร์เกอร์ธรรมดาจัดไป เนื้อมา2อันเลยแล้วกันนะ เพราะมีลูกค้า2คนนะครับ คนนี้สูบบุหรี่คนนี้เล่นเกม อีกคนเข้าห้องน้ำอยู่ เนื้อเดี๋ยวไหม้ต้องคอยมาดูด้วยนะ เนี่ยได้เนื้อมา2อัน <laughs> ดีเว้ย ปึ๊บ อันนี้ใส่เป็น ขนมปังแล้วก็มะเขือเทศ โอเค เสิร์ฟเบอร์5ครับอันนี้เบอร์4โอเค กินเสร็จแล้วก็ได้เวลาเชือด กินกันไปกินกันไป คนที่6นะครับต้องการ ใส่ชีสนะ ใส่ชีสเพิ่มเติม ใส่ไว้เลยแฮมเบอร์เกอร์ชีส เนื้อ ปึ๊บเข้าให้ เฮ้ยคนนั้นออกไปแล้วอ่ะโอเคปล่อยไปก่อนแล้วกัน <laughs> ให้ไปเรียกเพื่อนมากินเพิ่มนะอ๋อมันมีชื่อเสียงด้านบนด้วยนี่ว่า ต้องคอยคำนวณด้วยนะครับจะฆ่าอย่างเดียวไม่ได้นะ ไม่งั้นเหมือนว่าเราจะไม่ได้ชื่อเสียงนะครับ ไม่มีคนไปบอกต่อ <laughs> งั้นผมว่าเดี๋ยวหยุดฆ่าก่อนแล้วกันเอาเท่านี้แหละเก็บตังค์เก็บชื่อเสียงบ้าง ชีสเบอร์เกอร์ เบอร์6ครับจัดไป ต่อไปคนที่7คนที่8เดี๋ยวปิ้งเนื้อไว้เลยแล้วกันนะ2อัน ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ขนมปังครับเอามาเตรียมไว้ โหต้องการชีสเบอร์เกอร์หมดเลย อ่ะวางนี่ อาจจะต้องฆ่าสักคนหนึ่งครับเพราะว่าเนื้ออาจจะไม่พออ่ะตัวนี้ก็ได้ เฮ้ย ขอหน่อยขอหน่อยวอโอเคสวยล้างเลือด เฮ้ยเหมือนบั๊กป่ะเนี่ย <laughs> ผมไม่เห็นหลอดมันวิ่งนะครับ อาจจะบั๊ก โอเคแต่ล้างได้นะ โอ้เนื้อไหมโอ้โห เสียดายอะละสายตาไม่ได้เลย ไม่นิดเดียวเอง แต่ก็ฆ่าไปแล้วเนอะ เนื้อ2อันมาใหม่ครับ ต้องยืนเฝ้านิดนึง เวลาล้างเลือดอาจจะนานไปหน่อย ตังได้300นะครับทางด้านขวานะจะมีเวลานะครับก็คือเวลาต่อวันนะลดถอยหลังเรื่อยๆนะครับมีเงินมีเลือดมี stamina นะ แล้วก็เป็นดาวตำรวจนะครับ ได้แล้วเดี๋ยวไม่อีก อันนี้ชีสเบอร์เกอร์2อัน ใส่ชีสด้วยโอเคเสิร์ฟครับ เบอร์7อันนี้เบอร์8แล้วก็ถัดไป เนื้อ2อันปึ๊บปึ๊บ เบอร์เกอร์ กับมะเขือเทศ ไอ้คนนี้อาจจะฆ่าได้ขอเนื้อหน่อยแล้วกัน โชะเรียบร้อยครับ ลูกค้า2คนก็พอนะ <laughs> เฮ้ยเลือดมันไอ้นี่นี่ว่า มันจะเห็นไหม ยืนหันหลังไว้ ปิดไว้ปิดไว้ อันนี้ใส่ชีสครับ โอเคเสิร์ฟชีส ชีสเบอร์10มะเขือเทศ เบอร์9โอเค ล้างเลือดดีล้างเลือดให้ไวให้ไว ล้างแป๊บหนึ่งนะ เราเป็นพ่อครัวรักสะอาดครับไฮยีนี่อันดับหนึ่ง <laughs> สะอาดอยู่เสมอเอ้ามีคนเห็นเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอามีคนเห็นได้ไงอ๋อเห็นเลือดป่ะ โอ้โหตายเลย เฮ้ยก็ล้างทันไม่ใช่หรอ เอ้า <laughs> ตายเฉย เอาใหม่นี่ เฮ้ยผมว่าผมล้างทันนะ อันนี้คือการอัปเกรดนะครับซื้อวัตถุดิบ โอเคอย่างที่บอกไปนะ เงินมีอยู่100เอ้าทำไมมันเห็นวะ ก็ล้างทันนะ เฮ้ยเบอร์เกอร์ก็เอาเหมือนเริ่มใหม่หมดเลยนี่หว่าโอเคถ้างั้นก็ขึ้นไปก่อนแล้วกันนะไป New Day วันที่2ว่ะ <laughs> เหมือนมาเริ่มใหม่ครับแต่เป็นวันที่2เนื้อมี12อัน โอ้มันเห็นได้ไงวะ ไม่น่าพลาดนะเมื่อกี้ ชีสเบอร์เกอร์2อัน ต้องมาเก็บไอ้นี่ใหม่หมดเลยอ่ะ <laughs> เก็บตังค์เก็บไอ้ชื่อเสียงนะ เบอร์เกอร์แล้วก็ชีสโอเค เบอร์1ไปครับ นี่เบอร์2ใส่ชีส โอเคได้แล้วจ้า2คน ไปเลย ลองเล่นเป็นคนดีไหม <laughs> แต่ว่าได้อีกกี่อันเนี่ยดูดิ ได้10อันนะครับ เนื้ออื่นผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามีน้อยนะครับ ตอนนี้ก็มีแต่ตัวตุ่นแล้วก็เหมือนเขาชอบด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมจดโน้ตไว้ก่อนแล้วกัน ก็น่าเป็นอันนี้ชอบกินพวกตัวเอง <laughs> มีการต้านทานด้วยว่ะ ต้านทานมีดต้านทานสตันอะไรก็ว่าไป Active เห็นส่วนใหญ่ชอบสูบบุหรี่แล้วก็เข้าห้องน้ำนะ เล่นเกม อ่ะ จดจำไว้ เมื่อกี้มันอาจจะเห็นเลือดแหละ ตอนวิ่งออกมาแล้วก็แบบล้าง อาจจะไม่ทันนิดนึง อันนี้ชีสเบอร์เกอร์อีกแล้วครับ ชีสเบอร์เกอร์ ภาพก็ดูน่ากินนะเนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างโล่งนะ ผมว่าตัวนี้ดีกว่า โชะเข้าให้ โอเคเก็บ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 เลือดเลือดล้าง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  ให้ไวครับ เฮ้ยเนื้อจะไหม้ปะเนี่ย อุ้ยเกือบเกือบเกือบ โอเค เสิร์ฟครับ เรียบร้อย ตัวนี้เข้าห้องน้ำเหรอ ออกไปเล่นเกม แต่ว่าต้องเสิร์ฟเบอร์เกอร์ให้ก่อนนะ มาอีก2คนครับ จัดไป ปึ๊บปึ๊บ ปิ้งไว้เลย ย่างไว้ ต้องการเป็นหัวหอมแล้วก็มะเขือเทศ หัวหอม ตอนนี้รอแล้วกันขอใจเย็นๆเดี๋ยวไหม้เดี๋ยวเสีย ปึ๊บมานี่แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือเทศ ปึ๊บปึ๊บ เสิร์ฟเบอร์5อันนี้เบอร์4โอเค เฮ้ย เอ้าทำไมมันมีวงอ๋อผมมีเลือดตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ เอ้า มีเลือดเฉย เฮ้ยเมื่อกี้ก็ล้างไปแล้วไม่ใช่เหรอ งงเลย เอ้าทำไมมันมีวงแดงๆขึ้นมา ก็ล้างเลือดไปแล้วนะ เอาวงแดงเพียบเลยคราวนี้ <laughs> ยังไงนี่ อันนี้เอามาอันหนึ่งครับ เป็นเบอร์เกอร์แล้วก็มะเขือเทศ เอาวงแดงขึ้นเฉยเลยอะลองไปล้างอีกรอบนี้ได้ไหม ก็ไม่ได้แล้วนะ โอ้ยทำไมวงแดงมันเยอะจังอ่ะ โอ้โหแล้วเดินไปยังไงนี้ ผมไปโดนอะไรไหมอะ เอาเนี่ยทำไมมันมาโจมตีผมอะ ฆ่าเลยแล้วกันถ้างั้น เนื้อไหม้ก็ไหม้ไปก่อนแล้วกันนะ อันนี้งงนิดนึงครับทำไมเกิดวงแดง ไอ้เนี่ยมันมีเลือดอ่ะก็ล้างแล้วอ่ะ <laughs> ก็กดล้างแล้วนะ โอเค เนื้อไหม้เนื้อไหม้ อันนี้อ่ะเนื้อทอดใหม่ครับ รอเนื้อแป๊บหนึ่ง ทอดเพิ่มดีกว่า โอเค เบอร์6อันนี้เป็นมะเขือเทศเดี๋ยวรอเนื้อแป๊บหนึ่ง แล้วก็ชีสเบอร์เกอร์ครับ อ่ะเบอร์6ได้แล้วจ้า เอ้ามันไปแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวนี้เพิ่มหัวหอม ใช่ไหมเพิ่มหัวหอมได้อยู่ เสิร์ฟเป็นเบอร์8อันนี้เป็นชีสเบอร์เกอร์ ปึ๊บปึ๊บ เบอร์7โอเค เนื้อเหลือกี่อัน เหลือ8ก็เยอะอยู่นะ เบอร์9ต้องการเป็น มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศ อันนี้เบอร์10เป็น เนื้อธรรมดาเบอร์11ก็เนื้อธรรมดา เสิร์ฟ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 เอาไปเลยเบอร์9อันนี้เบอร์10แต่เบอร์11มาก่อนนะถ้าดูตามคิวนี้นะครับ ต่อไปอีกอันนึง เนื้อจะหมดแล้วว่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปเชือดบ้างแล้วแหละไม่งั้นหมดแน่นอนครับ โหคนมันเยอะว่ะ คนเยอะไป รอคนซาซาก่อน <laughs> โอ้โหมาเยอะเหมือนไม่เคยกิน <laughs> เยอะจัด อันนี้เบอร์11ครับไป ต้องเชื่อทิ้งบ้างว่ะไม่งั้นแบบ ไม่ไหวแล้วโหนี้สองโอ้เยอะไปแล้ว <laughs> มาเล่นเกมอะไรกันเยอะแยะโหเยอะเกิน ขอเนื้อขอวัตถุดิบหน่อย ปึ๊บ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  โชะ กดเร็วกดเร็วซ่อนศพ ตัวไหนรับออเดอร์ไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะเชือดไปก่อน โอเคเลือดไม่มีนะตอนนี้ ไม่มี อีกตัวไหม โชะ เร็ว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  ล้าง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 ตัวนั้นออกมาแล้วเร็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 ว เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เลือดไม่มี ไปน่าจะพอครับ ขาดอันนึง อ๋อมันปิ้งเนื้อแล้วเอามาเก็บได้นี่หว่า น่าจะอย่างนั้นนะ อันนี้เบอร์เกอร์แล้วก็มะเขือเทศ รอเนื้อครับ ที่เหลือปล่อยไปแล้วกัน มามัมซะ โชะ13คน เงินได้500ชื่อเสียงได้300นะตอนนี้ อีกตัวหนึ่งก็น่าจะ350ไปไหนมา เอาเล่นเกมอยู่ โอเคไปกินแฮมเบอร์เกอร์ซะ เฮ้ยตู้ปลาก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์นี่หว่า ดูน่ารักดีนะครับ ด้านนอกลองดูดิ อันนี้เหมือนเป็นตกแต่งเฉยๆนะครับ อร่อยไหมล่ะกินเนื้อพวกเดียวกันเองเนี่ย <laughs> วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน ตรงนี้จะมี เลือดนะครับ อันที่2อาจจะเป็นการสงสัยป่ะ หลอดที่2นะครับส่วนอันที่3ที่เป็นลูกตุ้มก็คือแบบว่าอยากออกจากที่นี่แล้วนะ รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยอยากหนี โอเคจบวันครับ วันนี้ค่าไป4นะ เสิร์ฟไป11ครับ เงินได้351ทิปนี่ได้88เลยนะค่อนข้างเยอะครับ ชื่อเสียง350มีค่าเช่านะครับค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สนะ80ได้แรง A นะครับ นี่ผมว่าก็น่าจะสนุกดีนะเกมนี้ แต่ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนน่าจะเห็น gameplay กันแล้วนะ ก็ถ้าชื่นชอบยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย